สถาบันวาทศิลป์โดยคุณมลิดาประทุมธนทรัพย์จัดอบรมสอนการใช้ศิลปะในการพูดเพื่อการสื่อสารอย่างมืออาชีพสำหรับนิสิตและบุคคลทั่วไปในหลักสูตรเทคนิคการพูดสร้างแรงจูงใจได้ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติจากอาจารย์ผู้สอนประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปีจบแล้วรับใบประกาศนียบัตรจากสถาบัน
เปิดแล้วรุ่น สิบสี่ อบรมวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ สถาบันวาทศิลป์ ค่าอบรม หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อท่าน สนใจสมัครได้ที่สถาบันวาทศิลป์ หรือสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก เลขที่ สองห้าสอง หมู่ สิบเอ็ด ถนนกลางเมือง ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เลยหมู่บ้านการเคหะเพียง สามร้อย เมตร โทรศัพท์ ศูนย์สี่สาม สองสองสอง สามหกหก และ ศูนย์แปดหก หกสี่ห้า สี่สามสี่สาม ติดตามข้อมูลและผลงานได้ทาง Facebook Page สถาบันวาทศิลป์มลิดาปทุมธนทรัพย์ และ ดับเบิลยู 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 ดอท tsmileradio ดอท คอม
พูดดีก็มีสุขกับสถาบันวาทศิลป์